สวัสดีครับผม เอฟ ซี ช่องบอลลูขาเลาะ Official นะครับ วันนี้เรามา ชมบรรยากาศนะครับ ที่อำเภอสามโคกนะครับ จัดจ้านสะท้านทุ่งนะครับ ร้านดังในทีวีนะครับ หลายๆช่องเลย อืม ขากล้องก็ไม่เอามา มาเด็ก
อ้ายสวยจังเลย
ๆมองกล้องหน่อย ทำหน้าปก
ดำอ่ะ เออมืดมากแม่
ไม่มืดไม่มืดสาม
เหมือนเป็นอินฟลู
มาดูบรรยากาศนะครับชมบรรยากาศ นะ บรรยากาศดีมากเลยจัดจ้านสะท้านทุ่ง มารอบนี้ก็ต้องลองจิ้มจุ่มอีก มารอบนี้พนักงานเยอะกว่าเก่านะ
เฮ้ย
ลูกค้ามาตอนไหนเยอะตัวเล็กลูกค้ามาตอนไหนเยอะ
กำลังตอบแชทก็อยู่
ประมาณช่วงเย็นๆดึก
หวานเวอร์
ใช่ไหม
ๆเขาจะมีดนตรีสดด้วยครับ
โอ้เจ็บ
เหรอ
จะว่า
ไม่เอาเลยโดนลิขสิทธิ์
อย่าทำกับน้องแบบนี้ได้ปะวะ เอ้าพ่อจะไปไหนอะ
นี่ไงถ่ายบรรยากาศไง
โอ้ย เจ็บ น้องจะฟ้องแม่ พี่เขินไม่ถ่ายแล้วดูน้อง
อ๋อ
น้องไม่ถ่ายไม่ตอบ
ดูครับดูบรรยากาศ
ไม่ถ่ายลง
บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับน่านั่งมากเลยครับ บรรยากาศแบบริมทุ่งนะครับแบบชายทุ่งเลยอะ ช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวลูกค้ามาเยอะนะครับ ตรงนี้ก็ประมาณแบบฟรีสไตล์เลย ร้านกว้างนะครับเข้ามาเข้ามาก็ ลึกนะครับอำเภอสามโคกอ่ะ อืม เป็นไงครับบรรยากาศ คนดังมาเยือนร้าน เฮ้ยทำไมมันเดินแบบ น้ำหนักเราไม่ได้เลย มาแล้วครับชุดแรกครับ อาหารอีสานแบบบ้านๆพี่น้อง เชิญครับ
ขออนุญาตนะครับ
โอ้โห หม้อมาแล้วครับหม้อแม่นาคนะครับ
ร้อน
ใช่ไหมตัวเล็กหม้อแม่นาค
ไม่ใช่ครับ
เออพี่มารอบนี้รู้สึกว่ากว้างขวางใหญ่มากตอนที่พี่มารอบนั้นนะหลายปีเนี่ย จะเป็นตรงนู้นโซนนู้นที่นั่ง
ใช่ครับเหมือนแพยังไม่มีหรือเปล่า
โอ้ยเนี่ย
เออไฟไม่มี
เน็ต
แล้วไอ้ไอ้ตรงนั้นก็หายไปนะไอ้ตรงที่พี่ไปนั่งเล่นนะ
ไปหมดแล้ว เพิ่งจะเอาไป
อ๋อ
ที่มีตะแกรงตะข่ายอ่ะ
ใช่เขาเพิ่งทำใหม่
เหรียญอะไรอะ
มารอบนั้นได้กินน้ำแข็งฟรีแล้วบอกให้
แล้วเหรียญเอาโค้ด
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ว่าแล้วมันมีแต่คนส่งเหรียญ
มาแล้วหมูจุ่มมาแล้ว ชุดเดียวนี้ก็เต็มโต๊ะแล้วอ่ะ
โอ้ย ไอออนเซลโออุ้ยเหนื่อยจัง
เห็นไหม
แป๊บนึง
หมูจุ่มมาแล้วหมูจุ่ม อ๋อใส่ผักดิน้องๆลูกๆหลานๆ เอาน้ำจิ้มไปเลย
ร้อนไหมอะ
เอาผักใส่หมดเลย มาแล้วน้องกินจนแบบทั้งกินทั้งนอนอ่ะ
น้ำยังไม่เดือดเลยนะใส่แล้วเหรอ เดือดแล้วเดือดแล้วเหรอ
เดี๋ยวแล้ว เอาใส่ไว้แล้วปิดปิดฝาไง
ไปทำหมงเลยนะไม่เดือด
เอาผักเอาผักใส่หมดเลย ฉีกฉีกก่อนนะน้อง
โอ้ยเห็ดอ่ะ
ฉีกเอาลูกนะครับเล่นทำกิน
ไม่รู้อ่ะทำเลยหิวอ่ะ
ทำเล่นทำดีๆของกิน
หิวอ่ะ
นะ น้ำจิ้มก็สูตรเขาเองเลย
อืม
ยำมาแล้วยำ ยำหมูยอ มา มารอบนั้นรถเสีย มารอบนี้หลงทาง
มันแต่อยู่แวะทางด่วน
อืม นี่อาหารครบแล้ว ครบยัง
ไม่ ถ่ายรูป
นี่ครับครัวจัดจ้านสะท้านทุ่งนะจ๊ะ เอฟ ซี แวะมาได้นะครับที่
เฮ้ยทำไมมันไม่สวยเลยอ่ะ
ตั้งหมุดมาเลย
ใช้อะไร
ตั้งหมุดคำว่าจัดจ้านสะท้านทุ่งมาเลยนะ เอฟ ซี
มันเห็นไหมวะ
ให้ปักหมุดมาเลยนะ
พี่แอนแบตจะหมด
นี่ขออนุญาตรีวิวนะครับ ให้น้องกวางกำลังใส่อยู่มองไม่นาคเราชุดจุ่มมาชุดนี้ก็ประมาณสามร้อย
สามร้อยห้า
ห้าเก้าบาท
ไม่
ก็มันจะมียำ
ไม่เห็นหรอ
ยำหมูยอแล้วก็ตำตำ
ไหนวะ
ยำหมูเส้นยำตำหมูยอแล้วก็ไก่ทอดมา
ถ่ายให้เห็น โอ้
พังแล้วพังแล้ว
มันมืดปะ
ไม่มืดหรอก อร่อยนะร้านนี้ ดูมือแบบดูตำเขาดิ
แต่ไม่เห็นอันนี้
น่ากินมากเลย
ยังมืดเลย ทำไม
ชิมดิ ตรงนี้ไหน มาจัดจัดระเบียบก่อนเดี๋ยวให้จัดระเบียบนะ เกือบนี้มา
โอ้โห โอ้โห ค่อนข้างนะค่อนข้าง
พวกเรามาเวลาพวกเรามาชอบเป็นโรคจิตนะไปชอบสั่งแบบของอะไรแบบมาเต็มโต๊ะไปหมดวางแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนร้านป้าเขาอะ
เออ
หอยอะ พี่ส่งอันนี้ให้เองถ่ายใช่ไหม เอาละ ว่าไงนะ
กี่นาทีแล้ว
พี่ส่งอันนี้ให้เองถ่ายใช่ไหม
มาดูในคลิปนะครับอย่าลืมนะครับ มาดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับทางช่องพ่อลูกขาเลาะ Official นะครับหรือว่าช่อง เอฟ จี พลังบวกนะครับ
ตาเราหาตาลูก
เอาทำนี้กันนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกินครับไม่ว่ากัน
คือตอนนั้นเราเราหิวข้าวเราขอกินข้าวก่อนนะ